ไปประชุมแล้วที่ผ่านไปว่า ประชุมในเรื่องน้ำท่วม ที่สารกลาง เอาน้ำไปก่อน
น้ำมาด้วยนะ
เดี๋ยวหมูเอามาเธอฝากเอามาให้ครับเดี๋ยวท่านคงมาตอนบ่ายตอนเช้าเข้าไปประชุมประจำเดือน จะสั่งว่าเอามาก่อนเผื่อ จะได้ปรุงอาหารแจกกัน
ว่าประกาศแล้วเนี่ย ทางเทศบาลก็ออกได้
ต้องออกถึงจะออกได้ค่ะเพราะว่าเขาต้องเบิกใช่ไหมก็ต้องเบิกของซื้อของ
ทางอำเภอก็ ไอ้ต้องรอผู้ว่าประกาศอย่างเดียว ทีนี้ว่าถ้าเกิดผู้ว่าประกาศปั๊บเนี่ย สภาไอ้กาชาดของประจินเนี่ย เขาก็จะออกตามมาเลย
เขาจะออกมา เพราะทุกปีอย่างเงี้ยค่ะพอครบ7 วันเนี่ยกาชาดจะต้องออก แต่ทีนี้มันยังไม่ถึงอ่ะ
แต่ที่ผ่านมายังไม่7 วันก็
มันทยอยเดี๋ยว
มาแจก
ลดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลดเดี๋ยวขึ้น
อ๋อ
มัน
ถ้าเรานับรวมน่ะมันถึงแล้วแหละ
จริงๆแล้วนะ
มันลด
สองครั้งที่ผ่านมามันไม่ต่อเนื่อง
มันไม่ต่อเนื่อง
ไม่ต่อเนื่อง
บางทีมา3 วันเงี้ย3 วันแล้วหายไป
ดีแล้วนะครับดีแล้วครับ อย่าให้ท่วมเลย
แล้วก็มาใหม่อะไรเงี้ย
เรา
แต่คราวเนี้ยไอ้ทำให้อีกลูกหนึ่งเนี่ยคิดว่าเกินแน่นอน
อีก3 ลูกเดือนตุลา อีก3 ลูก
ครับ
ช่วยเหลือของทางอำเภอครับ
ครับเราเนี่ยฮะเราก็ดูแลว่าทางชาวบ้านเขาได้รับผลกระทบอะไรนะครับเราก็มาดูตอนนี้ก็คือก็ในเรื่องของการสัญจรนะครับการพาคนชาวบ้านออกมาจากบ้านนะครับออกมาไปทำภารกิจข้างนอกนะครับเราก็มีทางไอ้ม.1,300ทหารนะครับเราก็เอาเรือท้องแบนมารับ คอยรับคอยส่งนะครับตรงนี้แล้วก็ดูว่าคนเจ็บคนป่วยอะไรต่างๆที่มีความจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลนะครับก็ต้องฝากทางประธานชุมชนเนี่ยให้แจ้งนะครับเราก็พร้อมที่
ค่ะค่ะ เพราะเราจะต้องแจ้ง1669อยู่แล้วค่ะ
ครับเราก็ standby ไว้นะครับก็มีทางอำเภอนะครับแล้วก็ทางทหารนะครับ
ค่ะ
มาเนี่ยครับคอยอำนวยความสะดวกให้นะครับในถ้าเกิดมีอะไรที่จะให้ ช่วยเหลือนะครับก็เราก็ประสานกับทางประธานชุมชนอยู่ตลอดเวลานะครับเรามี
อ๋อ โอเค
ติดต่อทางทั้งไลน์ทางโทรศัพท์อะไรต่างๆนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
มีอะไรก็ให้แจ้งเลย
โทรตรงได้เลย
ครับก็ตลอด
ประธานเปิดโทรศัพท์24 ชั่วโมงไม่มีการดึกแค่ไหนก็โทรได้
ครับ
อ๋อครับผมครับ
ครับ
ไม่วันนี้มัน รถเนี่ย
ตัดโซ่ไปเลยค่ะ
อ๋อ
ในที่เนี่ยเหรอ
ตรงนี้แหละค่ะนี่ในเต็นท์เนี่ย
อืม
เขาล่ามโซ่ไว้หาย
ครับอ๋อเป็นของชาวบ้านที่อยู่ข้างในใช่ไหมครับ
ของชาวบ้านที่อยู่ข้างในนะคะเพราะว่ารถเข้าไม่ได้
อืม เขาเลยเอามาจอดไว้นี่
จอดไว้นี่ในร่มนี้
อ๋อ
มันก็มาตัดมาตอนกลางคืนดึกๆนะคะ
ครับ
เราก็ยังบอกอยู่ว่าให้อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูบ้าง
อ๋อ
กลางคืนไม่ค่อยมีตำรวจมา
อ๋อคืออยากให้เจ้าหน้าที่แวะเวียนเข้ามาดูนะ
แวะเวียนมาดูมั่งให้เขาเห็นว่ามีตำรวจ
อันนี้กระเป๋าใคร
โอเคตั้งโต๊ะ
รถใหม่ รถใหม่ ไอ้คันนั้นรถเก่าแล้ว
ไป ไปลุก
ทำให้แล้ว
ครับเลยลูก
วางรับไปเลยครับวางรับไปเลย
ก่อนค่ะ
อ๋อ เมื่อช่วงน้ำลง
ช่วงน้ำลงรอบสองค่ะ
รอบสอง แล้วรถจอดไว้ตรงไหน อ๋อ
มันคล้องด้วยกัน
อ๋อ
แล้วถูกตัดโซ่ออกไป
อ๋อแล้วมารู้วันไหน
ค่ะ
รู้วันไหนว่ารถหายหรือว่าขึ้น
เมื่อ 2-3 วันก่อน รู้ว่ามันหาย
อ๋อ
ตอนแรกนึกว่ามีคนนึกว่าลุงเอาไปแต่ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ
กลัวแล้วหมุนเลยเนี่ย
พายเรือเล่นมันสนุกสนานไง พายเล่นก็พายจริง
ยอดเยี่ยม ผมรอจังหวะนี้อยู่